สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันจันทร์วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นวันจันทร์ในสัปดาห์ สิบเก้า เทศกาลธรรมดานะครับ วันนี้จะนำเอาบทอ่านจากบทความเรื่องการบังเกิดเป็นมนุษย์ของพระเจ้า โดยเทโอโดเรตแห่งซีพระสังฆราชนะครับ หัวข้อบอกเราจะรักษาบาดแผลของพวกเขาให้หายครับ พระเยซูเจ้าได้ทรงสมัครพระทัยรับทรมานตามที่พระคัมภีร์ทำนายไว้เกี่ยวกับพระองค์ พระองค์ได้ตรัสทำนายถึงพระทรมานของพระองค์กับบรรดาศิษย์หลายครั้ง พระองค์ได้ทรงตำหนิเปโตรที่เขาไม่ยอมรับฟังพระองค์ตรัสถึงทรมาน พระองค์ได้ทรงอธิบายอย่างแจ่มแจ้งว่าโดยทางพระทรมานเท่านั้น ที่ความรอดของโลกจะสำเร็จบริบูรณ์ และโดยเหตุนี้พระองค์จึงได้เสด็จดำเนินไปหาผู้ที่มาจากพระองค์ตรัสกับเขาว่า เราคือพวกที่ท่านกำลังแสวงหา ด้วยเหตุผลเดียวกันนี้พระองค์ไม่ได้ตรัสตอบเมื่อพระองค์ถูกกล่าวโทษ และไม่ทรงยอมหลบหนีทั้งๆที่พระองค์สามารถทำได้ แม้ว่าครั้งก่อนๆพระองค์ทรงหลบหนีเมื่อเขาพยายามจะจับพระองค์ พระเยซูเจ้าทรงกรรแสงสงสารนครเยรูซาเล็ม เพราะประชากรของนครนี้ไม่ยอมเชื่อว่าเขากำลังถึงซึ่งความพินาศและจะทรงกรรแสงเหนือพระวิหาร ซึ่งเคยเลื่องลือนามแต่ถูกทำลายให้พังพินาศอย่างสิ้นเชิง พระองค์ทรงรับการถูกตบพระพักตร์จากคนที่เป็นทาสถึงสองสถาน คือเป็นทาสทั้งร่างกายและทางใจ พระองค์ทรงยอมถูกตบ ถูกถมน้ำลายรด ถูกเยาะเย้ย ถูกทรมาน ถูกเฆี่ยนตี และที่สุดถูกตรึงกางเขน พระองค์ทรงรับโจรสองคนเป็นเพื่อนในพระทรมาน คนหนึ่งเบื้องขวา คนหนึ่งเบื้องซ้าย พระองค์ทรงยอมทน ถูกถือว่าเป็นฆาตกรและอาชญากร พระองค์ได้ทรงดื่มน้ำส้มปนกับดีที่ได้มาจากสวนองุ่นทุจริตของอิสราเอล พระองค์ได้ทรงยอมสวมมงกุฎหนามแทนมงกุฎทำด้วยกิ่งและพวงองุ่น พระองค์ได้ทรงถูกสบประมาท โดยรับสวมเสื้อสีม่วง พระหัตถ์และพระบาทถูกตอกตะปู และในที่สุดพระองค์ก็ถูกนำไปฝังไว้ในคูหา พระองค์ได้ทรงทนทุกสิ่งทุกอย่างนี้เพื่อปฏิบัติงานความรอดของเราให้สำเร็จลุล่วงไป เพราะคนที่เป็นทาสของบาปย่อมต้องรับโทษของบาป ส่วนพระคริสต์เจ้าพระองค์ทรงปราศจากบาป พระองค์ทรงดำรงอยู่ในความชอบธรรม แต่พระองค์ก็ทรงยอมรับโทษอย่างคนบาป โดยกางเขนพระองค์ทรงทำลายกฎของการสาปแช่งแต่โบราณกาลรับโทษของบาป ส่วนพระคริสต์เจ้าพระองค์ทรงปราศจากบาป พระองค์ทรงดำรงอยู่ในกฎหมาย โดยกลับเป็นคนถูกสาปแช่งแทนเรา เพราะมีคำเขียนไว้ว่าทุกคนที่ถูกตรึงกางเขนเป็นคนถูกสาปแช่ง ด้วยมงกุฎหนามของพระองค์พระองค์ทรงยุติโทษที่อาดัมต้องรับ อาดัมเมื่อได้ทำบาปแล้วได้รับคำพิพากษาว่าแผ่นดินถูกสาปเพราะกิจการของเจ้าหนามและเครือหนามจะเกิดขึ้นแก่เจ้าเมื่อพระเยซูเจ้าได้ลิ้มรสน้ำดีพระองค์ได้ทรงรับความขมขื่นและงานหนักของมนุษย์ผู้รู้ตาย เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก เมื่อทรงดื่มน้ำส้มพระองค์ได้ทรงรับทนความตกต่ำแทนมนุษย์และประทานพระคุณทำให้ฐานะของเราดีขึ้น โดยเสื้อยาวสีม่วงพระองค์ทรงแสดงการเป็นกษัตริย์ของพระองค์โดยไม้อ้อพระองค์ทรงบอกเป็นในว่าอำนาจของมารจะอ่อนแอและจะแตกสลายลงด้วยการถูกตบพระองค์ทรงรับทนการถูกข่มเหงการตีสอนและโทษทัณฑ์ที่เราต้องรับนั้นพระองค์ก็ประกาศยืนยันเสรีภาพของเราพระสีข้างของพระองค์ถูกเปิดอย่างสีข้างของอาดัม จากสีข้างนี้ ไม่เกิดสตรีผู้กระทำความผิด เป็นผู้นำความตายมาสู่เราแต่พระสีข้างนี้กลับเป็นธารชีวิตที่เกิดโลกใหม่ด้วยธารน้ำสองธารคือ หนึ่งธารน้ำแห่งศีลล้างบาปซึ่งทำให้เรามีชีวิตใหม่และสวมเราด้วยเสื้อแห่งความไม่รู้ตายธารน้ำที่สองคือธารน้ำที่เลี้ยงเราผู้เกิดใหม่ณโต๊ะอาหารของพระเจ้า ดุจทารกได้รับน้ำนมเป็นอาหารครับพี่น้องก็หัวข้อเราจะรักษาบาดแผลของพวกเขาให้หายก็เป็น สิ่งที่ท่านเทโอโดเลตแห่งซี พระสังฆราชก็ได้เขียนอธิบายถึง องค์พระเยซูเจ้าการรับทนทรมานของพระองค์คือการ ที่พระองค์ทรงยอมทรมานรับความทุกข์ยากรับการถูกเยาะเย้ยถูกเฆี่ยนตีถูกสวมมงกุฎหนามถูกตรึงกางเขนและที่สุดแล้วก็ถูกตายและถูกแทงด้วยสีข้างที่ด้วยหอกอะไรต่างๆเหล่านั้นก็เป็นสิ่งที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงกระทำนี่เป็นแผนการนี่คือวิธีการที่พระองค์ทรงใช้สำหรับไถ่บาปมนุษย์ด้วยเอาชีวิตของพระองค์เองนั้นแลกไถ่กู้มนุษย์นั้นให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่ง โดยเอาพระชนชีพของพระองค์ในความเป็นพระเยซูนั้นในความเป็นมนุษย์ของพระองค์นั้นมาตายแทนเรานั่นเองนะนี่ก็คือความเชื่อของเราก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องในแต่ละวันก็ขอให้เราเมื่อเราตื่นขึ้นมาก็ขอให้เราได้ ระลึกนึกถึงเสมอว่าเราจะต้องประกอบกรรมดีเราจะต้องทำความดี เราจะต้องดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องอย่างเหมาะสมในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระเจ้าในฐานะที่พระองค์ทรงกอบกู้เราด้วยพระกายและพระโลหิตของพระองค์นะทั้ง พระกายและพระโลหิตนั้นก็เป็นอาหารหล่อเลี้ยงชีวิตของเราด้วยแต่เราก็ทราบดีแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ขอพี่น้องได้ทำในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่ดีแล้วก็พร้อมที่จะดูแลเอาใจใส่ผู้อื่นที่อยู่รอบข้างนะครับเหมือนที่พระองค์บอกให้เรารักกันและกัน ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ